เขาไม่เก็บของเล่น เล่นแล้วต้องเก็บใช่ไหม หนูต้องเก็บ ไม่งั้นมันรกเห็นไหมเนี่ย เราเคยเดินมาเหยียบของเล่นเขาแล้วเราเจ็บเท้า หนูต้องเก็บของหนูนะ หนูรกอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่เก็บของแบบนี้หม่ามี้จะเลิกซื้อของเล่นให้หนูแล้ว อันนี้พูดอย่างนี้เลย
แล้วสุดท้ายซื้อไหม
ซื้อค่ะ ก็ซื้ออยู่ดี <laughs> ก็ซื้ออยู่ดี ก็พูดก็ก็ก็พูดไปงั้นแต่ถามว่าซื้อไหมก็ซื้ออยู่ดีค่ะ <chuckles>
คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่ฟังตรงนี้นะ
ก็ซื้ออยู่ดี
ฟังเคสน้องเขาเป็นตัวอย่างเลยน้องเอวาเนี่ย คุณอย่าโกหกอะไรที่คุณทำไม่ได้นะ เช่น ถ้าหนูไม่เก็บแม่จะไม่รัก ถ้าหนูไม่นอนตำรวจจะจับเพราะเด็กไม่นอนจริงปะ
แต่อันนี้ไม่เคยพูดแต่แต่ก็นั่นอยู่ดี
เหมือนกันเวอร์ชันที่ว่าถ้าหนูไม่เก็บแม่จะไม่ซื้อ
อ่าฮะ
แล้วความเป็นจริงถ้าเราไม่ซื้อลูกจะไม่ได้พัฒนาการ เราก็ทำใจไม่ได้ สุดท้ายเราก็ซื้ออยู่ดีถูกปะอะไรที่เราไม่ทำจริงอย่าพูด เพราะการที่เราพูดจะทำให้เด็กเข้าใจว่าไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย
อือหือ
ดังนั้นเด็กจะเริ่มรู้ชัดแล้วว่าต่อให้แม่พูดแบบนี้ กูก็ไม่เก็บอยู่ดี การเก็บของเล่นจะยิ่งไม่เฟิร์มอีกต่อไป เขาก็รู้ว่าโอเค กูไม่เก็บแม่ก็ยังซื้อให้อยู่ดี ดังนั้นเงื่อนไขนี้อย่าสร้างขึ้นมาแต่แรก คนละเรื่องกัน การเก็บของเล่นก็คือเรื่องของการเก็บของเล่น เรามาช่วยกันเก็บซิ เวลาเราเก็บของเล่นเราเก็บยังไง มาม่าเก็บสีเขียว หนูเก็บสีเหลืองนะ เป็นเกมก็ได้ ว้าว บ้านสะอาดจังเลย มาม่าชอบชอบอย่างเงี้ย ทำให้มันใหญ่ดิ เขาจะภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และอยากเก็บของเล่นในรอบต่อไปมากขึ้น มาม่าชอบเวลาที่บ้านมันโล่งแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
สบายเท้ามากเลย มาม่าก็ไม่เจ็บเท้าด้วย ดีจังเลย มาม่าชอบเวลาเราช่วยกันเก็บของเล่นนะ ชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะ เก่งจังเลยเสร็จแล้วเสริมเรื่องอื่นเลยค่ะ ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น มาม่าชอบเวลาที่เราเก็บของเล่นด้วยกัน มาม่าชอบเวลาเห็นหนูเก็บของเล่น มาม่าชอบ รู้สึกว่าหนูรับผิดชอบของเล่นของหนูได้ มาม่าก็รู้สึกอยากจะซื้อของเล่นให้หนูเพิ่มเลย เขาจะได้พาวในตัวเองว่าแบบพอเก็บของเล่นแล้วมันมีคนยอมรับฉันน่ะ มนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับค่ะ มนุษย์ไม่เว้นเด็กนะ เด็กไม่ใช่ต้นไม้ เด็กไม่ใช่โต๊ะ เขามีความรู้สึกเหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราอย่าทำเป็นเหมือนว่าเราเป็นแม่แล้วลูกความรู้สึกลูกไม่สำคัญ ถ้าคุณแม่แบบสอนมาดี เขาจะสามารถที่จะเรียนรู้อารมณ์ตัวเองได้เก่ง และสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ดีกว่านี้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คุณแม่ต้องเพิ่มเรื่องของการรู้จักอารมณ์ มันต้องอยู่ตรงกลาง คอร์สนิกกี้ไม่ได้สอนให้ตีและไม่ได้สอนให้ตามใจ แต่อยู่ตรงกลางของความความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับฉัน เคารพความรู้สึกกัน และมีวิธีการพูดวิธีการคุยอย่างไรในแต่ละบริบท